ผมเชื่อว่าหลายคนที่เล่นเกมออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนต่างก็ต้องเจอบักหรือว่าความผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวเกมและโมเมนต์ว่าจะฟลัก EP หนึ่ในคลิปนี้ผมจะพาทุกคนไปดูกับ10บักสุดแปลกที่เกิดขึ้นในโลกของเกม PUBG บักล่องหนบักนี้นะครับถูกบันทึกไว้ไดโดยสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่าเคมหลายคนคงจะคุ้นและได้ยินคำนี้บ่อยๆใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาคนนี้คือเจ้าของฉายาขับรถแล้วสลับที่นั่งยิงที่ใครหลายๆคนชอบพูดว่าเชคมายเวลาทำทิกนี้ย้อนกลับไปเกือบ2ปีที่แล้วในขณะที่เขากำลังสตรีมและได้โดดลงวูดแคมเขาได้ไปเจอกับผู้เล่นคนหนึ่งที่ล่องหนทำให้เขามองไม่เห็นและไม่ได้ยินเสียงเท้าแต่ผู้เล่นอีกฝั่งกลับมองเห็นเขาบักนี้จะเป็นยังไงลองดูคลิปนี้กันครับ It's been it's been a weird game. Wait, what? Did you guys hear it from the left? What? บักต่อไปเป็นบักที่ต้องเรียกว่าไททันหลายคนคงจะรู้จักไททันใช่ไหมครับบักนี้เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่าฟรักคอฟในขณะที่เพื่อนร่วมทีมของเขากําลังขับรถมาหาตัวละครของเพื่อนของเขาก็แสดงผลทําให้เกิดบักนี้ขึ้นมา บักนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นเพียงครั้งเดียวยังมีสตรีมเมอร์อีกคนที่ชื่อว่าโรกได้เจอกับบักนี้เหมือนกัน thes tall <What? Tom, S 1> <What? S 2> re 900และถ้าหาคนคิดว่านี่คือใหญ่แล้วยังครับยังมีสตรีมเมอร์ชาวเกาหลีที่มีชื่อว่าฟันซินูได้เจอใหญ่กว่านี้อีกครับ Will? Will, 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 บักต่อไปเกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่า f ิ e l ีเอกเขาได้ทำการโพสต์ลงเว็บและดิดเมื่อ3เดือนที่แล้วและเขียนข้อความไว้ว่าเขามาไม่ทันเที่ยวบิน โดยบักนี้ทําให้ตัวละครของสตรีมเมอร์คนนี้โดลดล่มช้ากว่าคนอื่นบักนี้จะเป็นยังไงลองไปดูกันครับ so, uh, first game. You're not gonna believe this. It is. Look, look at where I am on the map. All right, where we going? I see you. The, map didn't pick me, or the plane didn't pick me up. What? I'm here at paradise. o k a t s ush <laughs> <laughs> i you. Our, our buddy, our buddy didn't get picked, picked up, up in, in the plane. In the plane. I don't so are we going, on to that. That yeah, is, going to paradise? player is paradise. I'm I'm coming. I'm coming. Twitch guys. <laughs> <laughs> เกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่า Snoopy K70 บั c นี้เกิดขึ้นตอนที่เขากำลังขับรถแล้วถูกยิงน็อกแต่เขากลับขับรถต่อไปได้บัคนี้จะเป็นยังไงลองไปดูกันครับ ต่อไปเป็นบั๊กที่เกิดขึ้นกับรถเหมือนกันแต่ที่แปลกกว่านั้นคือไม่มีคนขับรถบั๊กนี้เกิดขึ้นกับสตรีเมอร์ที่มีชื่อว่าพรักซี่จี do you have a gas can we can fly double yeah you want what to lose for two gas cans and we get double what double, double, double. yeah what? that'll be fun Slugsy? Like what is happening is what serious. is this are you serious i haven't flown in a while i feel like i want to no, fly i what are we doing สตรีมเมอร์คนนี้ยังเจอแปลกกว่านี้อีกเขาได้เล่นในโหมดซอมบี้และบล๊กนี้เกิดขึ้นกับเพื่อนร่วมทีมของเขา บัคต่อไปเกิดขึ้นกับสตรีมเมอร์ที่มีชื่อว่า Moon Gaming ในขณะที่เขากำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าวงเขาได้บังเอิญมองเห็นบางสิ่งที่อยู่ข้างถนนจนทำให้เขาต้องจอดรถลงไปดูบักนี้จะเป็นอะไรลองไปดูคลิปนี้กันครับ What the f u เจ็บกดเจ็บกูโอ u a k way เ u อหนึ่อไอ้เจ no, no ้ what จะฟ f ร r มาชนะนู้ฟรัตเต้นู้ w h ่ t t h อบสต asio น u s สันท u b บักต่อไปเกิดขึ้นกับโปรเพเยอร์ที่มีชื่อว่าไอบีซ่า บักนี้เกิดขึ้นตอนที่เขากดขึ้นรถจะเป็นยังไงลองไปดูกันครับ บักสุดท้ายในคลิปนี้นะครับเกิดขึ้นกับสนุปปี้เคจศูนคนที่เจอบั๊กนอกแล้วขับรถก่อนหน้านี้บักนี้เขากับเพื่อนร่วมทีมพบระหว่างทางเป็นบักที่ทําให้ตัวรถมอเตอร์ไซค์หมุนอยู่กลางอากาศ เป็นยังไงกันบ้างครับกับ10บั๊กแปลก,ปกมีใครเคยเจอบั๊กอะไรแปลก,กก็ลองคอมเมนต์บอกกันหน่อยนะครับและถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไป